I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตาลอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะตาลจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแชมพูที่เหมาะกับคนมีปัญหาทางด้านหนังศีรษะค่ะ
My money, decent kinda lonely.
ถ้าจะเอ่ยถึงสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในแชมพูตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ คือบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคนที่มีหนังศีรษะที่ค่อนข้างบอบบางนะคะ เช่นอย่างตัวตาลเองนะคะ ก็จะเกิดอาการผมร่วงสิวขึ้นต่างๆนานานะคะ ตัวแรกนะคะก็คือซัลเฟตค่ะ เขาจะเป็นสารที่คอยชะล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผมของเรานะคะ เวลาสระเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีฟอง แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะทำให้หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราแห้งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาก็จะไปเอาน้ำมันตามธรรมชาติเนี่ยออกไปด้วยค่ะ ตัวที่สองนะคะก็คือพาราเบนค่ะ พาราเบนเนี่ยจะเป็นสารที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ทนแล้วก็ไม่กลายสภาพค่ะตัวที่สาม อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ก็คือซิลิโคน เขามีดีที่จะทำให้เส้นผมของเราค่ะ นุ่มลื่น เงางาม แล้วก็ไม่พันกันนะคะ แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าเกิดใช้เยอะเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ที่เส้นผมเราเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดสิวตามใบหน้าหรือว่าแผ่นหลังได้ค่ะวันนี้นะคะ ตาลก็เลยรวบรวมเอาแชมพูทั้งหมดที่ตาลเคยใช้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับสภาพหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของตาลมากๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันค่ะ มาพูดถึงตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นของ Body Shop ค่ะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าจะไม่มีซิลิโคน ไม่มีซัลเฟต แล้วก็ไม่มีพาราเบนค่ะ แชมพูที่ไม่มีซิลิโคนเลยเนี่ย เวลาสระบางทีเราจะรู้สึกว่าผมมันไม่ลื่น ผมแบบพันกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านหนังศีรษะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเหมือนกันเลยก็คือสองตัวนี้นะคะ เป็นออร์แกนิกแชมพูค่ะ แล้วก็อีกตัวนึงเป็นครีมนวดผมนะคะ จาก Earth Time ตัวนี้คือบังเอิญมากตาลไปเดินตามร้านออร์แกนิก แล้วก็เอามาลองใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคเลยสองตัวนี้ก็คือเหมือนกันนะคะ จะไม่มีซัลเฟต ซิลิโคน แล้วก็พาราเบน ด้วยความที่เขาไม่มีซัลเฟตเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะสามารถใช้กับคนที่ทำสีผมได้ เพราะว่าซัลเฟตเนี่ย เวลาใช้เนี่ยเขาก็จะแบบไปกัดสีผมเราทำให้สีหลุดง่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่มีคือน้ำหอมค่ะ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นคล้ายๆกับว่ากลิ่นของน้ำมันแทนนะคะ ตาลชอบกลิ่นเขามากๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะตัวต่อไปนะคะก็คือจะเป็นแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมจาก Moroccan Oil ค่ะ ตัวนี้ก็คือไม่มีซัลเฟตแล้วก็ไม่มีพาราเบนเหมือนกัน แต่จะติดนิดนึงก็คือเขาจะมีผสมซิลิโคนอยู่นิดหน่อยนะคะ ถ้าบางคนที่ถ้าเจอแชมพูที่มีซิลิโคนปุ๊บสิวขึ้นปั๊บเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นี่คือแบรนด์ท้องตลาดเลยแชมพูจาก L'Oreal ค่ะ แชมพูตัวนี้นะคะเขาเหมาะสำหรับคนที่ย้อมสีผมเลย เพราะว่าไม่มีซัลเฟตค่ะ แต่อย่างว่าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีผสมซิลิโคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ซิลิโคนเนี่ยตาลแนะนำว่าควรจะต้องสับเปลี่ยนนะคะ ไปใช้แชมพูอย่างอื่นบ้างที่ไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะสะสมมากเกินไปทำให้เกิดสิวได้นะคะ สุดท้ายนะคะตาลขอสรุปรวมๆเลยคือแชมพูทั้งสี่ยี่ห้อเนี่ยเขาทำมาจากพฤกษาธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีปัญหาทางด้านหนังศีรษะหรือว่าหนังศีรษะบอบบางเนี่ยตาลแนะนำว่าควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติ หรือว่าเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะตาลหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย